จำเลยสือตงเซิงมีความผิดข้อหาฆ่าผู้อื่นตายศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
อ้าว
ไอ้หน้านี้เอง
ผู้กองเสือบังเอิญจริงๆเลยนะ พวกเราน่ะวิ่งราวถูกคุณจับได้ ไม่คิดว่าจะเจอคุณในนี้วันนี้
เป็นตำรวจกลับทำผิดซะเองถือปืนเข้าไปยิงคนบ้าเปล่าเนี่ย
ใช่
แถมยังฆ่าทั้งผัวเมียแค้นพวกเขามากหรือยังไงทำไมโหดแบบนี้
นั่นนะเนี่ย
ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะพวกเขาใส่ร้ายฉันอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
เอาเลยเอาเลย
เอามาเลย ได้โอกาสแล้ว
แก้แค้นแก้แค้น
แค่วิ่งราวแค่นี้
เอาเราเข้าคุกเหรอเอาเราเข้าคุกเหรอ
นี่
นี่แน่
เราต้องออกไปให้ได้เราต้องออกไปให้ได้
นี่
จริงสิ ฉันรู้ว่านายชอบอ่านนิยายนักสืบ ฉันเอามาฝากนายด้วย กำลังตรวจอยู่ข้างนอก เดี๋ยวพวกเขาคงเอามาให้ หนึ่งในนั้น เป็นเรื่องฆาตกรรมในห้องน้ำ อาวุธคือมีดน้ำแข็ง ถูกความร้อนเป็นละลายสนุกมาก
ยังเล่นมีดน้ำแข็งอยู่เหรอ ตอนนี้เขาใช้เลเซอร์กันแล้ว
เลเซอร์เหรอ ในงานคอนเสิร์ตเหรอ
ในคอนเสิร์ตเป็นเลเซอร์ก๊าซฮีเลียม ฆ่าคนต้องใช้เลเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ มันตัดแผ่นเหล็กได้
เก่งจริง นายติดคุกได้ก้าวหน้ามาก รู้จักไฮเทคโนโลยีด้วย
สิ่งพึ่งพาทางจิตใจสิ่งเดียว คือหลบอ่านหนังสือในห้องสมุด รวมทั้งอ่านหนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับคดีของฉันด้วย ฉันเชื่อว่าต้องมีสักวันหนึ่ง ที่ฉันจะพลิกคดีของตัวเองได้15 ปีนี้สำหรับฉันละ ทุกวันเหมือนตกนรก เพราะฉันไม่ได้ทำผิด
เฮ้ยแยกปืนได้แล้วแยกปืนได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
สโตนอย่าขัดขืนเลย
ปล่อยผม ผมกำลังตามคนร้ายมาจับผมทำไมปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ
สือตงเซิงเราสงสัยว่าคุณเกี่ยวข้องกับการตายของเฝิงเจิ้นหลงและภรรยา คุณเรียกก็เป็นตำรวจน่าจะรู้กฎ
ไม่นะเข้าใจผิดกันแล้วผมไม่ได้ฆ่าเขาผมไม่ได้ฆ่าเขา
เราพบหัวกระสุนที่ตัวผู้ตายเฝิงเจิ้นหลงและภรรยา เป็นกระสุนจากปืนของนายตำรวจสือตงเซิง ร่องรอยกระสุนและปืนตรงกัน ศาลจึงขอตัดสินว่า สือตงเซิงมีความผิดจริงมีโทษจำคุกตลอดชีวิต
ตงเซิงอย่าทิ้งฉันไปตงเซิง ตงเซิง
อาจิน ดูแลลูกของเราให้ดีนะ ไม่ต้องเป็นห่วงผม
อย่าทิ้งฉันกับลูกไปนะตงเซิงตงเซิงตงเซิง ตงเซิงตงเซิง